ขายงัวส่งควายลูกยังจำได้ บ่เคยลืมเลือน เป็นเหมือนคำพ่อเตือน เปรียบเสมือนกำลังใจ มาเรียนบางกอกบ่เคยนอกคอกเลวไหล ตั้งใจเรียนแต่เช้าหอดบ่าย ลูกยังจำได้พ่อเป็นชาวนา ลูกหัวไม่ดีแต่ว่าลูกนี้ขอ ปฏิญาณ ถึงเรียนหนักจะฝ่าฟัน จะขยันหมั่นเพียรศึกษา จะไม่ท้อถอยบอกใจดวงน้อยมุ่งปริญญา จะหอบความฝันกลับคืนบ้านนา มาพัฒนาถิ่นฐานบ้านเฮา ดอกคูณดอกจานคือสิแบ่งบานเต็มท้องนา อีกทั้งดอกมันป่าเคยร้อยมาลาของคอผู้เฒ่า สงกรานต์ปีนี้ลูกบ่ได้มาพ่อคือสิเหงา คิดถึงแน่งน้อยน้องเจ้า สาวเอ๋ยไปเฝ้าเบิ่งพ่อหน่อยนา ขายงัวส่งควายเรียนด้วยหัวใจ มุ่งหวัง เอาความเหนื่อยเป็นพลัง จุดมุ่งหวังใบปริญญา รออีกไม่นานรอกลูกนั้นสิคืนกลับมา เมื่อควายรับปริญญา สิคืนกลับมากราบเท้า คุณพ่อ ฝากกดติดตามช่องคอกควายปริญญาเด้อครับพี่น้องเด้อ